ทราบต่อไปนะครับ ว่าน็อกเอาท์โปรแกรมครั้งต่อไปนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ครั้งนี้ จะป้องกันแชมป์ครั้งที่ 5 กับนักชกจากแดนพาราตะนะครับ นักชกจากอินเดียครับ
ที่มากอะ
เหรอ นี่ มาเนี่ยหาหมอวันนี้เพิ่งตรวจเจอเนี่ย
กินเหล้าอยู่ปะ
กิน
เลิกซะ
เออ ให้เลิกเลยเหรอ
ผมเลิกมา2 ปีแล้ว
เหรอ
แต่ก็มีแตะนิดๆหนึ่งได้แต่ว่าไม่ได้ไปนั่งแช่เหมือนแต่ก่อน
ต้อง ไม่เอาแล้ว นี่เลิกแล้วเนี่ย
อาชิบหายกูเริ่มลบกัน ไปแล้ว
เอานิดนิด
น็อกเอาท์ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 นะสภามวยโลกนะครับท่านเป็นเลขาธิการอินเตอร์นะครับนานาชาติ ครับ สิ้นสุดลงไปแล้วนะครับสำหรับผลการตรวจร่างกายเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวขอคนแรกเลยนะครับ โอ้โห ผ่านครับโอเคครับผ่านแล้วนะครับสำหรับน็อกเอาท์ขึ้นไปทำไมขึ้นไปทำไม
โอ้มั่นใจมาก
พอดีพอดีเลยครับ 3-4 คนนี้
รอจีเนี่ย
จับมือกันหน่อยจับมือหน่อย
พรุ่งนี้เช่นเดียวกันครับ